จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ จัดโครงการส่งเสริมผ้าไทยใส่ได้ทุกที่เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโพนงาม อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมผ้าไทยใส่ได้ทุกที่เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งจัดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางพันธนันท์ยันตรง นายกเหล่ากาชาดจังหวัด ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด นายกำพลสิริรัตนานนท์ นางสาวฉัตรปอรนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นางรัตใจสิริรัตนานนท์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีเปิด โครงการนี้จัดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการสนับสนุน การใช้และสวมใส่ผ้าไทย การอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม และการสร้างรายได้กระจายสู่ชุมชน โดยกำหนดแนวทางให้ข้าราชการและประชาชนสวมใส่ผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละสองวัน รวมทั้งรณรงค์สร้างความเข้าใจและการรับรู้เกี่ยวกับนโยบายการสวมใส่ผ้าไทยอย่างทั่วถึง จังหวัดฉะเชิงเทราได้ดำเนินมาตรฐานการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ผ้าไทย เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมผ้าไทย ให้กลับมาเป็นที่นิยมและสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น โดยภายในงานมีการประกวดการสวมใส่ผ้าไทย และการประกวดการจัดสำรับคาวหวานสำหรับถวายพระภิกษุสงฆ์จากทีมอำเภอ สิบเอ็ด อำเภอ อย่างน้อยอำเภอละหนึ่งทีม เพื่อสร้างกระแสการใส่ผ้าไทยอย่างต่อเนื่อง สร้างการมีส่วนร่วมในลักษณะการบวร บ้าน วัด ราชการ มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยในชีวิตประจำวันของประชาชน เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในหมู่ประชาชนเกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์ผ้าไทย ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนบริบททางสังคมและวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ และเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจ ฐานรากและสร้างรายได้กระจายสู่ชุมชน ผ่านการจัดจำหน่ายผ้าไทย โดยมุ่งเน้นการสร้างค่านิยมในการสวมใส่ผ้าไทยในชีวิตประจำวัน ตลอดจนเพิ่มช่องทางการจำหน่าย และการยอมรับในผ้าไทย และผ้าประจำจังหวัดอย่างแพร่หลาย ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายของโครงการประกอบด้วย เจ็ด ภาคีเครือข่าย ได้แก่ ภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคศาสนา ภาคประชาชน ภาควิชาการ และภาคสื่อมวลชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากชุมชน และคนรุ่นใหม่ในการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่านี้ ให้คงอยู่คู่แผ่นดินต่อไป ภาพข่าวปลายสตอรี่ ศูนย์ข่าวจังหวัดฉะเชิงเทรา นางสาวรดาวรรณ ภูพงษ์ทรัพย์ รายงาน